สวัสดีครับ คลิปนี้ก็อยู่กับ Samurai Thailand เช่นเคยนะครับ คลิปนี้นะ ผมไปอ่านคอมเมนต์ทาง YouTube มานะครับ เขาบอกว่าพี่ครับช่วยแนะนำลายของฮามอนแท้หน่อย ว่ามีแบบไหนบ้างนะครับ โอเค วันนี้ผมก็เลยนะครับ คิดว่าผมจะเอาลายฮามอนแท้ที่มีอยู่บนใบดาบของทางร้านนะที่มีตอนนี้นะครับ ที่หมดไปแล้วหรือว่าที่ยังไม่มีก็ยังไม่แนะนำก็แล้วกันนะครับเนาะโอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ เล่มแรกนะ เล่มแรกจะเป็นเล่มนี้นะ ลายฮามอนก็จะเป็นลายฮามอนปกตินะครับ หรือว่าฮามอนแท้ปกตินะ ชื่อก็จะเป็นกุโนเมะนะครับ ตัวนี้นะ กุโนเมะฮามอนนะครับ จะเป็นลายฮามอนปกติเลยที่จะพบเห็นบนใบดาบ T10 ทั่วไปนะครับ ซึ่งจะเป็นเหมือนลายคลื่นนะเป็นลายคลื่นปกติคลื่นเล็กๆนะครับ แบบนี้เลยนะครับ สวยงามนะครับ เรียงตัวกันเป็นคลื่น อยู่บนใบดาบไปเลยนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ต่อไปจะเป็นลายฮามอนซุกุฮะนะครับ ตัวนี้จะเป็นลายฮามอนดั้งเดิมของทางญี่ปุ่นนะครับ ลักษณะพิเศษของลายฮามอนตัวนี้นะ จะเป็นเส้นตรงนะครับ เป็นแนวเส้นตรงยิงไปบนใบดาบเลยนะครับ ตรงไปเลยนะ แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นขัดขุ่นนะครับ ส่วนตัวไม่ขัดขุ่นมันก็จะเป็นแค่เส้นตรงนะครับ เป็นเส้นตรงไปเลย จะเป็นลายฮามอนดั้งเดิมนะครับ ที่จะออกแนวเรียบง่ายนะ สวยงามเหมือนกัน ตัวนี้ผมชอบลายฮามอนแบบนี้นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นเล่มนี้ เล่มนี้จะเป็นลายฮามอน X นะ ลายฮามอน X หรือว่าบางคนเขาก็เรียกว่าฮามอนเขามังกรหรือว่าก้างปลานะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ ซึ่งลักษณะพิเศษของตัวนี้มันจะเป็นเหมือนกากบาทนะครับ จะเป็นเหมือนกากบาทไขว้กันนะครับ ไปเลยนะบนใบดาบนะครับ ซึ่งจุดเด่นจะเห็นได้ชัดมากนะครับ ตัวนี้นะ สวยงามเหมือนกัน โอเค เดี๋ยวเรามาดูลายต่อไปเลยนะครับ ลายต่อไปตัวนี้จะเป็นฮามอนลายไฟนะ ตัวนี้เป็นฮามอนลายไฟนะครับ ลักษณะพิเศษของฮามอนตัวนี้ก็จะเหมือนคลื่นเปลวไฟนะ อยู่บนใบดาบนะครับ เรียงตัวกันเลยนะ สวยงาม เป็นฮามอนลายไฟนั่นเองนะครับ ตัวนี้ โอเค ดูต่อไปนะครับ ต่อไปตัวนี้ผมชอบนะ ลายฮามอนตัวนี้นะ ลายฮามอนตัวนี้จะเป็นลายฮามอนสกะนะครับ ตัวนี้นะบางคนอาจจะไม่ค่อยคุ้นหูเท่าไหร่นะครับ นะ เป็นลายฮามอนสกะนะ ตัวนี้ โอเค สวยงามเลยนะครับลายฮามอนตัวนี้ก็ จะเหมือนเป็นคลื่นแต่เป็นคลื่นสูงๆนะครับเรียงตัวบนใบดาบขึ้นไปเลยนะครับเนาะ แล้วก็จะมีลายฮามอนอื่นๆอีกนะเช่นลายฮามอนสึนามินะแต่ทางร้านตอนนี้ดาบหมดไปแล้วนะครับเพิ่งขายหมดไปเลยนะเป็นฮามอนสึนามินะครับเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ชมก็แล้วกันนะครับเนาะ โอเคต่อไปเรามาพูดถึงฮามอนแท้บนใบดาบนะฮามอนแท้บนใบดาบก็คือ แนวชุบแข็งระหว่างบนใบดาบนะครับเนาะซึ่งจะเห็นนะเป็นเส้นแบ่งนะครับตรงคมมันจะแข็งมากเลยนะครับเนาะแล้วก็ค่อยๆไล่ความแข็งไปเลยนะครับจนถึงสันดาบนะตัวนี้เป็นฮามอนแท้จะเกิดจากการพอกโคนเผาไฟนะครับเนาะทำฮามอนแท้กันแล้วก็ลายแต่ละชนิดหรือว่าลายแต่ละแบบก็แล้วแต่ช่างเขาจะกำหนดมานะครับส่วนมากมันก็จะมีแบบแผนของมันอยู่แล้วนะครับเนาะแล้วก็จะมีลายฮามอนอื่นๆอีกนะมีเยอะแยะเลยนะครับสำหรับลายฮามอนนะครับใครที่อยากดูข้อมูลเพิ่มเติมนะลอง search ในอินเทอร์เน็ตดูนะครับพิมพ์ว่าฮามอนนะฮามอน คาตานะนะครับลองพิมพ์ดูนะครับเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะยกตัวอย่างลายฮามอนให้ชมกันเท่านี้กันก่อนนะครับเนาะส่วนลายฮามอนเทียมเราไม่พูดถึงอยู่แล้วนะครับเพราะว่า ส่วนมากมันจะมีแค่ลายเดียวนะเป็นลายคลื่นปกติแบบนี้นะครับโอเคครับวันนี้ Samurai Thailand ก็จะแนะนำให้ชมกันเท่านี้กันก่อนส่วนใครที่ชื่นชอบคลิปของ Samurai Thailand นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามช่อง Samurai Thailand ด้วยนะครับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สุดท้ายนี้นะ